เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งหายตัวเข้าไปในป่ายาวนานถึงเจ็ดวัน จนเมื่อเธอกลับมาอย่างไม่คาดคิดและมีพฤติกรรมไม่เหมือนเดิม ทำให้คนในครอบครัวพากันหวาดระแวงในตัวตนของเธอ เรื่องราวของคนที่กลับมา Primbon ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากสปอยและรีวิวนี้ได้เลยครับคนที่กลับมา Primbon เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสัญชาติอินโดนีเซีย เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคติความเชื่อของคนพื้นเมืองหมู่เกาะชวา ที่มีความผูกพันกับตำราโบราณชาวพื้นเมืองที่ชื่อว่า Primbon โดยหนังได้เล่าเรื่องราวของหญิงสาวชื่อว่ารานะที่เข้าไปเที่ยวในป่ากับเพื่อนชายชื่อว่าจานุ ในระหว่างเดินเข้าป่าลึกทั้งสองคนก็พลัดหลงกัน และรานะก็หายตัวไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย ทุกคนในหมู่บ้านก็ช่วยกันตามหาเธอ แต่ก็ไม่มีใครพบเธอนะครับ จนเวลาผ่านไปเจ็ดวัน ครอบครัวของรานะจึงตัดสินใจประกอบพิธีกรรมส่งวิญญาณให้กับรานะ ซึ่งแน่นอนว่าแม่และพ่อของเธอนั้นก็ไม่ยินดีที่จะจัดงานนี้ พ่อแม่เชื่ออยู่ในใจลึกๆว่าลูกสาวของเขานั้นยังไม่ได้ตาย และในระหว่างการจัดงานนั้นเองนะครับ รานะก็มาปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้าน จนทำให้งานนั้นต้องถูกยกเลิกไป แต่รานะก็ไม่ได้มาในรูปแบบพฤติกรรมที่เคยเป็น มีจิตใจล่องลอย ดวงตาแข็งกร้าว พูดน้อย และสงวนท่าที นั่นมันก็ทำให้ป้าของเธอที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์โบราณของชาวชวา เริ่มสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนี้ได้ และก็หาทางพิสูจน์ว่ารานะที่กลับมานั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงร่างที่ถูกผีป่าเข้าสิงร่างเท่านั้น ก็เลยมีการตกแต่งดอกไม้ใส่จานและให้ป้าอีกหนึ่งคนไปวางไว้ที่ใต้เตียง ก็เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเธอนั้นเป็นคนหรือผี ซึ่งถ้าเป็นผีนะฮะ ดอกไม้ในจานเนี่ยจะแห้งทันที ซึ่งก็จริงครับป้าทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องทำพิธีขับไล่อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็อีกแล้วนะครับ ที่แม่ของรานั้นก็ไม่ยอมให้ประกอบพิธี ดวงวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในร่างของรานะก็เริ่มแผงฤทธิ์ไล่หลอกทุกคนที่พยายามสืบหาตัวตน ก็เริ่มจากจานูเพื่อนชายของเธอเลยนะครับ ที่รู้ว่ารานั้นแท้จริงแล้วเสียชีวิตในป่าครับ ก็ตามติดจนกลายเป็นเงา และก็ยังเข้าหลอกหลอนในความฝันของป้าทั้งสองคนที่ต้องการประกอบพิธีขับไล่และหลอกทุกคนที่พยายามตั้งคำถามถึงตัวตนของเธอด้วยครับ จนเมื่อถึงคราวแตกหักป้าของรานะก็ด่าแม่รานะว่าเชื่อในวิทยาศาสตร์มากเกินไปเชื่อมากกว่าความเชื่อดั้งเดิมของชาวบ้าน และเมื่อตรวจสอบกับตำรา Primbon แม่ของรานะก็เป็นกาลากินีครับเมื่อแต่งงานเข้ามาในบ้านก็เกิดความวุ่นวายและก็เกิดการตายของคนหลายคนนะครับและแม้แต่การตรวจสอบโชคชะตาราศีตามวันเกิดของรานะด้วยแล้วก็ไม่ดีเช่นกัน และสุดท้ายแม่ก็ต้องยอมให้ป้าประกอบพิธีกรรมครับ ก่อนจะประกอบพิธีการขับไล่น้องสาวของรานะกับจานูก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าอีกครั้งเพราะเชื่อว่าในขณะที่กำลังจะประกอบพิธีการขับไล่นั้นร่างของรานะที่เสียชีวิตไปแล้วและหาไม่ได้มันจะกลับมาปรากฏในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงการประกอบพิธีกรรมตามแบบดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองเกาะชวาผีป่าหลายตนก็เข้ามาในประรำพิธีด้วยและผีป่าที่สิงอยู่ในร่างของรานะก็ทรมานจากการประกอบพิธีกรรมด้วยร่างกายเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นแผลผู้พอง จนถึงที่สุดแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งของป่าเนี่ยก็พบร่างของรานะจนได้ และเมื่อทุกอย่างสงบลงนะครับจานูก็อุ้มร่างของรานะที่ไร้ลมหายใจกลับเข้ามาในหมู่บ้านยังงานประกอบพิธีได้ครับ ส่วนร่างที่ถูกผีร้ายเข้าสิงนั้นนะฮะก็หายไปจากจุดนั้นทันทีครับและแล้วครับบ้านและความผูกพันอันดีระหว่างทุกคนของรานะก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นคนที่กลับมา Primbon ก็จบลงณตรงนี้ คนที่กลับมาหรือ Primbon แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญแนวผีปีศาจโดยใช้คติความเชื่อดั้งเดิมของชุมชนในหมู่เกาะชวาก็ตามนะครับ แต่ส่วนตัวของผมแล้วนะฮะในเรื่องนี้ความน่ากลัวความหลอกหลอนนั้นในภาพรวมก็ไม่ได้ถือว่ามีความโดดเด่นอะไรมากมายนักนะครับถึงขนาดที่ว่าจะเรียกหนังเรื่องนี้ว่าเป็นหนังผีก็ยังได้ไม่เต็มปากเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็มีอย่างน้อยสองเหตุการณ์ที่หนังเนี่ยเขาเรียกความหวาดระแวงให้กับเราได้ไม่น้อยก็คือ ฉากแรกน้องสาวของรานะแอบส่องที่ใต้ประตูของห้องน้ำครับก็เพื่อดูว่าพี่สาวของเธอเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่หรือเปล่าระหว่างที่คนดูกำลังลุ้นอยู่นะครับรานะเนี่ยก็ก้มลงมามองสวนกลับออกมาเลยนะครับ ส่วนฉากที่สองก็คือคุณป้าของรานะเนี่ยนะฮะก็แอบเอาจานใส่ดอกไม้ไปวางไว้ใต้เตียงของรานะแล้วรานะเนี่ยก็เดินเข้ามาจากด้านหลัง ส่วนตัวแล้วนะครับสองฉากเนี้ยทำได้ดีที่สุดของหนังนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถือว่าธรรมดามากครับ ส่วนการออกแบบผีก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ ผีมีความซีดดำเหมือนกับภาพขาวดำเลยครับ และสิ่งนี้ก็ทำให้เรานั้นสามารถแยกออกว่าใครเป็นผีใครเป็นคน ส่วนการหลอกหลอนก็พอได้ระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะการปรากฏตัวในความฝัน หรือการปรากฏตัวของผีในมิติของคนตายในช่วงท้ายเรื่องเนี่ย เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ บริบทต่างๆของความเป็นหนังผีนั้นดูไปดูมามันก็เหมือนกับการที่เราดูหนังผีไทยเลยนะครับ แต่ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมีเรื่องนางนาคของฉบับอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรนั่นแหละนะครับ โดยเฉพาะหนังผีไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งดูแล้วก็ทำให้อดคิดถึงบรรยากาศของความเป็นหนังผีไทยในช่วงนี้ไม่ได้เลยนะครับ รูปลักษณ์ของผีก็มีความเชยครับ บริบทของการพยายามปิดปากผู้คนที่รู้ความจริงในตัวตนของผี มันก็คล้ายๆกับแม่นาคฉบับโบราณ ที่พยายามจะเอาชีวิตของทุกคนที่อยากรู้ความจริงของเธอครับ หรือพยายามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของผีนั่นแหละนะครับ ก็อย่างว่าแหละนะฮะ ไอ้เจ้าพวกดวงวิญญาณเร่ร่อนเนี่ยนะฮะ มันก็มีขันไม่ครบห้า จึงอยากจะมีร่างกายเป็นของตนเองครับ ก็เพื่อใช้ในการเสพสุขอย่างเต็มที่เหมือนคนเป็น ได้กินแบบเต็มปาก ได้รับรู้รสชาติอย่างเต็มลิ้นนะฮะ ได้จับต้องลูบไล้เต็มสัมผัส ได้มองเต็มตา ได้ยินเต็มหู ซึ่งไอ้ดวงวิญญาณเหล่านี้ก็พยายามปกปิดตัวตน และรักษาร่างเอาไว้อย่างเต็มที่นั่นเองแหละนะครับ แต่นั่นมันก็ไม่ได้โดดเด่นมากไปกว่าการที่หนังเนี่ยกำลังเสนอในแง่มุมมองของความเป็นคติชนวิทยา ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเองนะฮะ มองว่าหนังมีความโดดเด่นอย่างชัดเจนมากกว่าการเป็นหนังผีด้วยซ้ำครับ เช่นมีการนำความเชื่อจากชาวพื้นเมือง เรื่องการพิสูจน์ความเป็นผี โดยการนำดอกไม้มาเรียงใส่จานแล้วก็มีการใส่เกลือลงไปนะครับ นำไปวางไว้ใต้เตียงของผู้ที่สงสัย หรือการนำใบไม้ที่มีขนาดยาวมาถักเข้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปด้านในเพราะเชื่อว่าจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้กับผู้คนและบ้านเรือนครับ โดยเฉพาะการประกอบพิธีกรรมในช่วงการขับไล่ผี หรือขับไล่สิ่งอัปมงคลในช่วงท้ายเรื่องนะฮะ ก็เป็นการขับไล่ผีออกจากร่างกายของบุคคล ก็ถือว่าทำได้ดีครับ เราได้เห็นรูปแบบของการจัดโต๊ะหมู่บูชาการถวายเครื่องเซ่น การเชิดหนังนะฮะ หรือที่เราเรียกว่าหนังตะลุงมาประกอบกับพิธีกรรมด้วย การขับร้องเพลง การบรรเลงดนตรีมโหรีแบบชวา หรือแม้แต่การแต่งกายในการประกอบพิธีกรรม โดยการใส่ชุดสีดำ นุ่งโสร่งหรือผ้าถุงในแบบชวาในภาพยนตร์ด้วยครับ โดยเฉพาะตำราพื้นเมืองนะฮะที่ชื่อว่าพริมบอน ก็ถือว่าเป็นตำราที่สำคัญที่สุด มีอิทธิพลต่อผู้คนบนเกาะชวามากที่สุด ซึ่งหนังเนี่ยนะฮะก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก จนนำมาตั้งเป็นชื่อของภาพยนตร์เลยทีเดียว แล้วก็มีการเอ่ยถึงชื่อตำราพริมบอนในภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้ง ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์เลยก็ว่าได้นะครับ ตำรา Primbon ก็คือหนังสือแห่งการทำนายของชาวเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียโดยเฉพาะครับ ชาวชวาเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้เรื่อง Primbon เป็นพื้นฐานของชีวิต ซึ่งมันก็มีคำทำนายเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ เป็นตำราโหราศาสตร์ชวา ทำนายบุคลิกภาพ เรื่องของการแต่งงาน วันมงคล วันอวมงคล ทุกสิ่งสามารถเห็นได้ในหนังสือ Primbon ครับ หากไม่ทราบเนื้อหาคำทำนายก็ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างระมัดระวังนั่นเองแหละนะครับ Primbon ก็คือวงจรชีวิตของมนุษย์ ชีวิตมนุษย์ทุกคนจะต้องถูกเขียนด้วยอักขระชวานี้ครับ ใน Primbon ยังอธิบายด้วยว่าในแต่ละช่วงของวงจรชีวิตก็มักจะมีพิธีกรรมที่สามารถทำได้หรือทำไม่ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็อย่างเช่นในตำราเนี่ยมีพิธีกรรมที่มันเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านชีวิตหรือ Rite of Passage นะฮะ เช่นเมื่อทารกเกิดมาก็ต้องมีงานสลาธรรม เมื่อเด็กมีอายุครบเจ็ดเดือนก็จะมีงานตุดบุรานัม และเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเด็กชายทุกคนจะเข้าพิธีสุนัต พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะเข้าพิธีการแต่งงานกันเป็นต้นนะครับ แต่ทุกพิธีเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ตลอดเวลา ทุกอย่างจะต้องทำในบางคืนที่กำหนดตามการคำนวณของพริมบอนชวาว่าเอาไว้เท่านั้นนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยนะฮะ ถ้าหากเรารู้ว่าตำรา Primbon เนี่ยมีความสำคัญสำหรับชีวิตของชาวชวามากเพียงใด และจะไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่ตัวละครหลายตัวในหนังเนี่ยให้ความสำคัญและให้ความเชื่อถือถึงเนื้อหาในตำรา Primbon อย่างในเรื่องเนี่ยมากเลยนะครับ นอกจากนี้นะฮะหนังเขายังใส่เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างความเชื่อดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองกับหลักวิทยาศาสตร์นะครับว่ามันไม่สามารถเอามายืนในจุดกึ่งกลางกันได้จะต้องมีการนับถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ในหนังก็ยังนำบทบาทของสมาชิกในครอบครัวใหญ่ตามแบบฉบับของชาวชนบทดั้งเดิมในชวาเนี่ยนะฮะนำเสนอออกมาได้ดีทำให้เห็นว่าในหนึ่งบ้านนั้นมักจะอยู่กันในรูปแบบของครอบครัวใหญ่ครับลุงป้าน้าอาพ่อแม่เนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับ แต่ก็ยังมีความรักษาระบบเครือญาติที่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันด้วย เป็นห่วงดูแลซึ่งกันและกันดีครับหรือแม้ว่าบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันจะเลยเถิดเป็นการสอดก็ตามนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็เต็มใจที่จะมีการช่วยเหลือหรือแนะนำกันแบบนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ Primbon ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะก็เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญสัญชาติอินโดนีเซียโดยรวมแล้วนะฮะก็มองว่ามีอนุภาคของหนังเนี่ยหลายอย่างที่มันเชยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพสังคมที่อยู่ในหนังเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกายบ้านเรือนและตลาดนะครับอย่างเช่นตาชั่งเนี่ยก็ยังคงใช้วิธีการถ่วงน้ำหนักอยู่เลยครับ มีการสอดแทรกการละเล่นโบราณนะฮะการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีขับไล่ปีศาจการเชิดตัวหนังการบูชาครู แม้ว่าบางจุดเนี่ยนะฮะจะมีความยัดเยียดมากเกินไปก็ตามครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะฮะกลับรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากๆ เป็นการนำเอาวัฒนธรรมความเชื่อดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองมาผูกกับหนังแนวสยองขวัญได้ลงตัวครับ โดยเฉพาะการนำตำราพริมบอนชวาที่ถือว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตของชาวชวามากที่สุดมาใช้ในหนังได้อย่างลงตัวดีครับ และแม้ว่าหนังเนี่ยนะฮะจะไม่น่ากลัวในแง่ของความเป็นหนังผี แต่กลับทำได้ดีในบริบทของความเป็นหนังพื้นเมือง จนทำให้หนังเรื่องนี้โดดเด่นขึ้นมาและน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ก็นับว่าเป็นหนังผีอินโดนีเซียห้ามพลาดอีกเรื่องหนึ่ง ไม่แพ้หนังผีรุ่นพี่ที่นำคติชนวิทยามาใส่ในเรื่องได้อย่างดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Impetigore บ้านเกิดปีศาจที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า ครับ May the Devil Take You บ้านเฮี้ยนวิญญาณโหดที่ฉายในปี สองพันสิบแปด ซาตานสเลปเดี๋ยวแม่ลากไปลงนรกที่ฉายในปี สองพันสิบแปด และก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับ และถ้าเป็นการไม่นับเนื้อเรื่องที่แทบจะไม่มีอะไรเลย ผีป่าก็ไม่มีความเฮี้ยนเลย กับนักแสดงที่เล่นแข็งทื่อราวกับก้อนหินหรือขอนไม้ ก็นับว่าเป็นหนังผีที่ดูสนุกมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสามารถรับชม Primbon หรือคนที่กลับมาได้ที่ Netflix ซึ่งก็มีบรรยายไทยให้ด้วยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบคนที่กลับมา Primbon สองพันยี่สิบสาม เอาไว้ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ